สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวรักษีนาชัยมณีบรรลักษ์จ้างเนมาบริการสกรร,ระดับอำเภอเมืองเชียงรายขอรายงานผลการปฏิบัติงานไตรมาสที่1ที่สองจำปีงบประมาณ2,568จากกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตภายในห้องสมุดประชาชนให้บริการยืมคืนหนังสือสือ่อสมัครสมาชิกแนะนำการเข้าใช้บริการการสืบคน้น วาดรูประบายสีมุมเด็กและให้บริการมุมต่างๆจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติปี2568ในวันเสาร์ที่11มกราคมกิจกรรมปันสุขมีสุขการตอกเส้นการทำกระเป๋าตาขายสาธิตการทำน้ำชาไทย กิจกรรมครอบครัวรักกันอ่านรับสมัครสมาชิกที่สนใจและมอบสมุดบันทึกให้แก่สมาชิกที่สมัครกิจกรรมบรรณาสัญจรรับบริจาคหนังสือและผ้ามือสองและของใช้ต่างๆกิจกรรมรถโมบายเครื่อนที่โรงเรียนบ้านจำมอนตำบุดโดยลาน ลดห้องสมุดเคลื่อนที่โรงเรียนบ้านปากกอตำบลห้วยสักลถห้องสมุดเคลื่อนที่บ้านแม่ก่อนตำบลแม่ก่อนกิจกรรห้องสมุดเคลื่อนที่โรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลแม่ก่อน กิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลดอยหางกิจกรรมประเมินกำนันแหนบทองคำจังหวัดเชียงรายตำบลแม่กิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอ,อสวออโรงเรียนบ้านปางขอนตำบลแม่ก่อน กิจกรรมงานพ่อขุนเมงลายมหาราชกิจกรรมเปิดบ้านวิชาการโรงเรียนแม่ยาววิทยาคมมอบหนังสือหมุนเวียนให้แกห่ห้องสมุดน้อยบนดอยสูงหมุนเวียนหนังสือให้บ้านหนังสือชุมชนตำบลแม่ก่อน ตำบลท่าสายตำบลบ้านดูเข้าร่วมกิจกรรมกีฬากสศนอำเภอเมืองเกมและสกรกจังหวัดเชียงรายทำแบ่งปันรอยยิ้ม ส่งมอบหนังสือให้กับโรงเรียนบ้านวังเหนือและสสชบ้านแม่จันใต้อำเภอแม่สวยอำนวยความสะดวกให้กับมุมมสทจังหวัดเชียงรายปรับปุงภูยทัศภายในและภายนอกห้องสมุดประชาชนแปลงดอกงอกเป็นผักจัดเตรียมอุปกรณ์วัสดุต่างๆในการจัดกิจกรรม เข้าร่วมประชุมบรรลักษ์ไตรมาสที่1และออนไลน์เข้าร่วมโครงการสรุปผลการดำเนินงานประจำปี2567และจัดทำแผนปีงบป,ประมาณ2568 เข้าร่วมศึกษาดูงานจังหวัดแพร่จังหวัดอุทัยธานีและจังหวัดนครสวรรค์ เดินวิ่งปัน่นป้องกันอัมพาตครั้งที่สิบเฉลิมพระเกียรติมุ่งให้ประชาชนเห็นขอจบการน,นำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดี